สวัสดีครับมื้อนี้เดี๋ยวผมสิพามาตกปลานะครับเนาะ บ่อ กว้างประมาณร้อยไร่ ครับ ตอนนี้กำลังสิเตรียมเหยื่อนะครับเนาะกำลังสิ ตีไม้แรกอ่า ไสล่ะ ไสเหยื่อเรา
นี่ครับเหยื่อ
เหยื่อเอา
เหยื่อเขียวนาโนครับ
อืมกำลังแต่งตะกร้อ
แต่งจักหน่อยครับ
เขียวนาโนติ
นั่นจักหน่อยครับมัน เมาจักหน่อย
อ่า ปั่นเหยื่อเรา ตีหน้าดินธรรมดานะครับเนาะ
ครับอันนี้ประหยัดจักหน่อยครับเศรษฐกิจบ่ดีโควิดช่วงนี้
ตะกร้อตะกร้อก็ เขาเอิ้นตะกร้ออิหยังบุนี่
หึ
เขาเอิ้นตะกร้ออิหยังเกาะ
อันเนี้ย
ตะกร้อธรรมดาเนาะ
แล้วก็ธรรมดานี่ล่ะ
เบ็ดจักหมากสอง
สองหมากพอ
เหยื่อเขียวอิหยังเกาะเขียวนาโนเออ
เขียวนาโนเขียวนาโนครับ
มาเบิ่งไม้แรกสิเป็นจั่งใดเนาะ
ครับมันต้องมีท่าดิคุณ
<laughs> ปลาสิกินบ่ไม้แรกเนาะ
ของมนต์ไทย
เอ้ยไป อ่ะ ครับไม้แรกครับ
เกือบเป็นข่อยตีไปแล้วนี่มันเป็นของแล้วนี่เนาะ
<laughs>
เกือบไปแล้วนี่
หาเอา เอาห้าแล้วเราบ่เป็นหยังดอก
เกือบเป็นของ
มาเบิ่งว่าเหยื่ออั่นเขียวนาโนเป็นจั่งใดเนาะครับตีไปปลาสิเข้าบ่ ก็ได้อ่อยไปแหน่แล้วเนาะครับจักหน่อยก่อนก่อนสิตีไม้แรกอ่อยไปแล้วครึ่งถังนะครับ
นั่นพันเหรอมานี่บัดบ่ลงคลิปพันบ่พัน
อ้าว
กำกันครับกันกัน
อ่าบ่เป็นหยัง
ปึ๊บ ครับ
เอาแก้ไข นี่นะครับบ่อนะครับประมาณ ร้อยไร่ บรรยากาศดีครับยามแลง
เริ่ม
ตอนนี้เวลาประมาณสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ อ่า อ่าสิตีไม้แรกนะครับเนาะ ไม้แรก หนึ่งสองไป วู้ ตีไกลประมาณสามสิบเมตรอ่าพอประมาณ อ่ามาเบิ่งนะครับผมสิบ่ตัดต่อเลย ว่าปลาสิกินไวบ่ นะครับ อ่า
ครับเบิ่งครับ
อ่าเบิ่งปลายคันนะครับ อ่าผ่านไปยังไม่ถึงนาทีนะครับเบิ่งเป็นไหนน้อ
รุ่นจังหน่อยรุ่นจังหน่อย ใครสิเหลือบ่กินเท่านั้นเนาะ
<laughs>
บ่
วิดีโอครับ
มันลงวิดีโอในมีช่อง
อ่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ตัดต่อนะครับเนาะไปเรื่อยไม้แรกก็สิกินยากแหน่ธรรมดานะครับ
ครึ่งชั่วโมงผ่านไป <laughs> เปิดมาไทยหานาทีติด
เออไม้แรกคือจั่ง ซื่อลือแท้น้อ อือฮึฮึ
เอาเลยครับเอาละครับเอาละ
ปลายสั่นแล้วครับสั่นแล้วอย่าเพิ่งเด้อ
ตาบัตร
สังเกตปลายคันนะครับเนาะ
เก็บรถตาบัตรรถ สองทางวะ
ให้ให้ให้น้องเขานั่นอัดเปียงล่ะ มึงมึงวัดก่อนก็ได้ให้น้องเขาอัด หึสั่นแล้วครับสั่นแล้วหึ เริ่มปลาเริ่มเข้าเหยื่อแล้วครับ ปลาเริ่มเข้าเหยื่อแล้ว ให้ ให้น้องเขาอัดก็ได้
น้องกัดปลาได้บ่ล่ะน้อง
บอกพี่อันนี้มันเลยก็ได้
เออ ให้หมุนขึ้นก่อนจั่งให้น้องอัดก็ได้
เข่านี่แต่ว่ามันบ่ทันนั่นปลามันมีได้
อือ อือ
กินนอนแล้วเด้อ
สั่นแล้วครับ สั่นแล้ว สั่นลมรึสั่นอิหยังน้อ อย่าตั๋วเจ้าของเด้อ
ในปลากินนอนก่อนเริ่ม
อือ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  ปึ๊ก
ดี
ถึกบ่ อยู่บ่ เออ เอา
นะ
หมุนเข้ามาเอา เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาแล้ว
เอา
มา ผู้หญิง ผู้หญิงสิโชว์นะครับ สิโชว์อัดปลา ปลาหยังน้อ ปลาบึกรึปลาหยังน้อ
ใหญ่ใหญ่มันยัง
ไม้แรกปลาหยังน้อ
ไปไปหมุนมาจังหวะมัน
ไม้แรกครับ ไม้แรก โอ้ ไม้แรกแห้งมามื้อนี้
อืมแค่นี้บาดถืออยู่
ฮึบ เบิ่งได้เนาะ เอา
ครับมาแล้ว
โอ้ ขึ้นน้ำแล้วพู้น
ใส่ว่าป่าก็จะเห็นอยู่
ขึ้นน้ำแล้วว่าหั้น
มางัดกันเป็นไม้ได้หมุนไม้ได้
โอ้ดีดิ
อา
โอ้นิ้นครับนิ้น
ปลาหยังน้อ โอ้ ปลานิลใหญ่ครับ
ทำไมทำไม
ปลานิลใหญ่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลานิลใหญ่ครับ
อ๋อ
โอ้ เรียบร้อย ตัวแรกฮะ
รอบนี้นะครับ
โลบ่นี่ฮึ
รู้ครับรู้
ไปเบิ่ง โอ
โอ้ครับแหกมัน
้ ใหญ่ครับใหญ่
มันมาแล้วปลานินอะไร
โลแน่ๆครับ โอ้
เอามือวัดไง
โอ้ไง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอเคแล้วครับ ไม้แรก <laughs> คนอัดปลานะครับ ฝีมือเห็นบ่ <laughs> โอ้ เหยื่อแน่นอนครับ เขียวนาโนเนาะครับ
นะครับ
ตกอีกตกน้ำอีกตกน้ำอีก
มาเลยตกน้ำครับ
โอ้
เกือบไปแล้วครับ
เรียบร้อยครับ ตัวแรกได้แนวกินแลงแล้ว <laughs> ไปโอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะ ผู้ใดสงสัยว่าหมายอยู่ไสก็คอมเมนต์ได้เนาะครับเนาะ เหยื่อสูตรเขียวนาโนเป็นใดก็ ไอ้ ถามได้นะครับ ถามได้ ผมคิดว่าคันแม่นตีอีกก็สิกินอีกครับ เทิง นี่หนองก็เป็นตาปลาหลายอยู่ครับ อือ สวัสดีครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ